เราตักเราตักเราตัก
ตักมาเลย
เมื่อกี้คันโกงเลยครับผมคันโกงเลยนะ ติดต่อ
โอ้ยเรืออีก เอาเรือนี่ไม่ใช่เอาไปสุนหมด
ขอเรือน้อย
นึกว่าจะสุน
ติดต่อครับผม น่าจะเป็นยี่สกครับผม
ติดบ่อน
ไอ้ตาลอยเลยนะ
พี่มาซอยลูกพี่ นี่ดาวทองที่จ้างมานี่ไอ้ยังม้อนมันขึ้นอะไร ม้อนไอ้
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง น่าจะเป็นยี่สกครับผม อยู่
เพื่อน
อ่างนฤบดินทรจินดานะครับ
คือล่มมาบนนึงมา
ร่มตัว มันมันออกไปอยู่ได้ขนาดนี้มา คือมันน่ะ
มาถึงเราตั้งมาถึงเราเดี๋ยวก็ลงมาก็ลงมา
นี่ครับพอดีมีน้าคนหนึ่งครับขับเรือมาเดี๋ยวให้น้าเขามาช่วยครับผม
ตึกไว้ท่าน
น่าติดต่อครับผม ในเรือครับต้องต้องขอความช่วยเหลือจาก น้าพายเรือครับผม
ออกว่า ถึงเรือแล้วถึงเรือแล้วถึงเรือแล้ว เอาชัวร์ก่อนชัวร์ดีกว่า
นะครับ ต้องขึ้นเรือแล้วครับผม เข้าต่อครับวิ่งเข้าต่อ
เฮ้ยใส่นั่น ไอ้อันนี้ว่ามันใจอยู่อ่ะมันลมหมด
จับไป
ไปเลยครับได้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 
ตาดีแห้งไว้เท่น
ตายที่ไหนมันล่มขนาดนั้น ล่ม
มุ่งหน้า ไปหาปลา ติดต่อครับผมติดต่อ เดี๋ยวดูกันที่ว่าจะได้หรือเปล่า ตามไปดู
อยู่วะอยู่ไหม
อยู่ครับ ภาพจะมัวเลยนะเพราะผมมันไกล
ทุ่นบ่
อยู่ครับ ยี่สก
สวายป่ะท่าน
ปลาอะไรพี่
สวายเหรอ หางแดงวะ
ปลายังไงตัน โอเคครับอยู่ครับผม
สวายแล้วก็ยี่สงแทน
ขอบคุณน้านะครับที่พอดีพายเรือมาพอดีเลย ถ้าไม่มีเรือลำนี้ ก็คงไม่ได้ครับผม มาถูกเวลาจริงๆครับผมขอบคุณน้าพายเรือมากครับ
เบ็ดพูดได้ปะมาอะไรปะ หาโลนะ
นี่ครับยี่สกครับผม
มันมีหลุดอ่ะ
อะไรผูกเป็นเสื้อโรงแรมมาท่ามันนึงนี่
กูงงให้เอาคือเปิดมา
น้องเจ้าไหม
gripper อยู่ข้างในอ่ะ
นี่ผม กันน้อยเหมือนกันเดี๋ยวเอาทำ
ยี่สก ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็อยู่ประมาณสี่โลครับนะ
หาเลย
โอเคพอแล้ว
แอล
เปิดเด้อเผื่อ
พร้อมครับ
ขุนช้างขุนช้างแอล
มันกินได้ในป่า
เป็นยี่สก
อ่าแถวนั้นนะครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าโลครับนะ
อันนี้ก็ดึงปื๊ดปื๊ด
ห้าโลหาโลพอดี จังเนาะ หาโล
แต้มแรกของเราวันนี้ครับผม